สวัสดีค่ะทุกคน วันสองวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีข่าวเหตุปะทะกันรุนแรงในพม่านะคะ ก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแหละนะ เพราะประเทศพม่าเนี่ย เขามีเรื่องการสู้รบทุกวันนะคะ เพียงแต่ว่า เป็นการสู้รบที่ ใหญ่หรือว่าเล็กเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคลิปแรกที่อยากจะให้ทุกคนดูนะคะ คือวิธีการที่ กองกำลังพันธมิตรโกก้างเนี่ย ใช้ เครื่องขุดดินนะคะ ไป กวาดทุ่นระเบิดนะคะ อันนี้ก็ดูแล้วน่าจะเป็นเพราะว่างบน้อยนะคะ ก็เลยมีอะไรก็ใช้แทนไปก่อนนะ เพราะเท่าที่ดิฉันดูแล้วเนี่ยเขาจะมีรถถังที่กวาดทุ่นระเบิดนะคะ แต่อันนั้นก็คงจะเกินงบนะ แต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ เพราะ ช่วงนี้เราก็จะเห็นข่าวที่ชาวบ้านเนี่ยไปเหยียบโดนระเบิดนะคะ แล้วก็ทำให้ขาขาดแขนขาดก็มีให้เห็นกันทุกวันนะคะ ส่วนกองกำลังกัดชินและ PDF เนี่ยก็ได้โจมตีฐานปฏิบัติการกองทัพพม่าในเมือง กุ้ยคา ใน รัฐกัดชินนะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่โจมตีฐานปฏิบัติการของพม่าใน รัฐกัดชินนะคะ สาเหตุที่รัฐกัดชินน่ะหรือที่เขาแทนตัวเองว่าเป็นชาติพันธุ์ จิงพอนะคะ ที่เขามีเหตุปะทะกับรัฐบาลพม่ามาตลอดน่ะ ก็เพราะว่า รัฐกัดชินน่ะ ถือว่าเป็นบ้านเกิดของหยกพม่าเลยนะคะ และผลิตหยกที่ล้ำค่านะคะที่มีสีน้ำเงินและเนื้อสัมผัสที่ดีที่สุดในโลกนะคะ โดยที่ กองกำลังกัดชินเนี่ยเขาก็ กล่าวหาว่ารัฐบาลพม่าเนี่ยพยายามที่จะรุกล้ำที่ดินและแหล่งแร่ ของรัฐกัดชินนะคะ ทำให้ช่วงหลังๆนะคะ การทำเหมืองและการขายหยกพม่าเนี่ยค่อยๆตกไปอยู่ในมือของรัฐบาลนะคะอันนี้แหละคือสาเหตุที่ทำให้ รัฐกัดชินเนี่ยเขาไม่พอใจนะคะก็เลยต้องออกมาต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นประกาศของรัฐว้านะคะ รัฐว้าเนี่ยก็ เป็นรัฐที่พยายามที่จะบอกชาวโลกนะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นกลางแล้วก็ได้เซ็นข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วล่ะนะไม่ขอเกี่ยวข้องกับใครใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ก็ยังมีคนตั้งข้อสังเกตเรื่อยๆนะคะและล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวลือค่ะว่ารัฐว้าเนี่ยจะโจมตีเมืองเชียงตุงนะคะถึง ทำให้รัฐว้าเนี่ยต้องรีบออกประกาศมาสยบข่าวลือนะคะ โดยรัฐว้าเนี่ยเขาก็จะมีช่องรายการทีวีของเขานะคะ มีออกอากาศเป็นประจำแล้วก็พูดภาษาจีนด้วยนะคะ โดยประกาศฉบับนี้เนี่ยก็ได้พูดถึงว่า องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นรัฐว้าเนี่ยก็เคยแสดงจุดยืนต่อสาธารณชนหลายครั้งแล้วล่ะว่ารัฐว้าเนี่ย เคยเซ็นข้อตกลงสันติภาพระดับ 3 นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยืนยันนโยบายที่จะไม่เข้าร่วมไม่เลือกข้างและก็ไม่แทรกแซงในรูปแบบใดๆนะคะจะถือตัวเองเป็นกลางนะคะและช่วยเหลือผู้ ลี้ภัยจากปฏิบัติการ 1027 นะคะเพราะนั่นน่ะถือว่าทำตามหลักมนุษยธรรมนะคะ ยังไงก็ตามนะคะรัฐว้าเนี่ยก็หวังว่าคู่ขัดแย้งทุกฝ่ายในพม่าเนี่ย ควรจะปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงที่ไปเจรจากันในวันที่ 10 ถึง 11 เดือนมกราคมที่ประเทศจีนนะคะและก็รัฐว้าเนี่ย ก็ จะ เป็นฝ่ายที่ให้ความช่วยเหลือตามความสามารถทุกฝ่ายต่อไปนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจากท่าทีของรัฐว้านะคะ รัฐนี้เนี่ยเขาพยายาม ปรับตัวเองนะคะ พยายามจะเอาตัวเองออกจากการสู้รบการมีเหตุปะทะนะคะ และก็ไปเน้นพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจนะคะ หลายๆคนเนี่ย อาจจะสงสัยนะคะว่า รัฐว้าเนี่ยเป็นรัฐที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดไม่ใช่เหรอก็ใช่ค่ะ แต่นโยบายของรัฐว้าเองเนี่ยเขาก็ได้ประกาศให้ หยุดปลูกฝิ่นแล้วก็หยุดค้ายาเสพติดตั้งแต่ปีค.ศ. 2005 นะคะ แต่ก็คือก็อย่างว่านะคะคือประเทศที่เขามีปัญหาเรื่องของความยากจนเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะมีกฎหมายออกมาห้ามก็มีคนทำนะคะเพราะว่าอันนั้นน่ะถือว่าเป็นรายได้หลักของ ประชาชนในพื้นที่เลยล่ะนะคะแล้วทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่า ส่วนใหญ่นะคะ ประเทศหรือพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยตอนนี้คือเขาค่อยๆที่จะปรับตัวนะคะไปทำธุรกิจคาสิโนนะและก็ธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนสามารถดูตัวอย่างของเจ้าเหวยได้นะคะ ดิฉันยังจำได้นะคะที่เคยไปดูบทสัมภาษณ์ของเจ้าเหวยเนี่ยเขาพูดประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากนะเขาบอกว่า เราไปทำ ค้ายาเสพติดทำไมเพราะว่านั่นน่ะผิดกฎหมายถูกจับได้ก็จะ ถ้าถูกจับได้เนี่ยก็จะโดนประหารชีวิตนะคะเราเปลี่ยนมาทำธุรกิจท่องเที่ยวเหอะนะแล้วก็เปิดบ่อนคาสิโนนะคะ ทุกอย่างนี้นะคะ เป็นเรื่องถูกกฎหมายหมดแล้วดิฉันก็สังเกตเห็นนะคะ ทุกพื้นที่ในพม่านะคะที่เขาเคยมีปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ย ตอนนี้เขาก็หันกลับมาทำพวกบ่อนคาสิโน กันนะคะแล้วก็เน้นเรื่องการท่องเที่ยวหมดนะ ซึ่งข้อนี้นะคะต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นคู่แข่งรายใหญ่ของประเทศไทยเลยนะ เพราะว่าประเทศไทยเรายังไม่ปล่อยให้เปิดคาสิโนอย่างเสรีเนาะแต่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเปิดกันไปทั่วแล้วนะคะ จริงๆเรื่องแบบนี้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมนะคะอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาก็มีหลายๆพื้นที่ที่สามารถเปิดบ่อนคาสิโนได้นะ สำหรับคนที่ไม่ชอบไม่เล่นก็คือไม่เล่นเลยนะ แต่ประเทศไทยก็จะคุ้มครองนะคะประชาชนนะคะและอีกอย่างคือเราถือว่าการพนันเนี่ยเป็นอบายมุขด้วยไง ทีนี้เรามาดูในส่วนข่าวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ พระ ในพม่านะคะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สนับสนุนกองทัพรัฐบาลพม่ามิงอองไหลมาตลอดนะคะไอ้ที่มีภาพที่กองกำลังโกก้างเนี่ยทำลายเจดีย์นะคะพวกเขาเหล่านี้แหละนะก็ออกมาประท้วงนะคะถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงเลยล่ะนะว่าทำลายเจดีย์ของชาวพุทธนะคะ ก็พยายามจะทำเรื่องให้เป็นเรื่องใหญ่นะแต่สุดท้ายก็เงียบไปนะคะ แล้วครั้งนี้นะแล้วพระเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องให้พลเอกอาวุโสมิงอองไลเนี่ยออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ ให้ทำแต่หน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเดียวก็พอนะ ส่วน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะ ควรจะให้ รองนายกรัฐมนตรีพลเอกโซวีเนี่ยขึ้นมาทำหน้าที่แทนนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจเนาะเพราะประเทศนี้เนี่ย พระมีบทบาทสำคัญในการเมืองด้วยนะคะ ส่วนวันสองวันนี้นะคะไม่ค่อยมีข่าวเหตุปะทะกันรุนแรงนะคะมีแต่ที่ว่าส่งทหารเนี่ย ไปประจำการที่ด่านหน้านะคะเพื่อที่จะเตรียมการนะคะดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเหตุการโจมตีเมื่อไหร่นะ เพราะข้อตกลงที่ไปเซ็นมานะคะ เขาเรียกว่าข้อตกลงไฮเกนนะคะเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ คือทุกฝ่ายเขาดูแล้วล่ะนะว่า มันไม่สบายใจนะเพราะว่าในข้อตกลงเนี่ยมีแต่ระบุว่าหยุดยิงแล้วก็เอาทหารออกไม่ให้ปะทะกันนะ แต่ ไม่ได้ระบุรายละเอียดของระยะเวลาหยุดยิง และเรื่องการแบ่งเขตแดนการปกครองพื้นที่อย่างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคืออาจจะมีการโจมตีเมื่อไหร่ก็ได้นะ อันนี้คือทุกฝ่ายก็ต้อง เตรียมพร้อมนะคะ และในพื้นที่ที่ถูกกองกำลังพันธมิตรโกก้างยึดไปปกครองเนี่ยช่วงนี้นะคะก็จะเห็นกองกำลังพันธมิตรโกก้างเนี่ยออกประกาศแบบรัวๆนะคะเพื่อที่จะจัดระเบียบสังคมนะคะ อย่างประกาศล่าสุดนะคะห้ามขายถ่ายโอนเปลี่ยนมือหรือให้เช่าอาคารสำนักงานในเมืองโกก้างนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครจะซื้อรถยนต์เนี่ยก็ให้ซื้อได้ในเฉพาะที่ต้องใช้ส่วนตัวนะคะแต่จะต้องไปลงบันทึกที่สถานีตำรวจก่อนนะถึงจะซื้อขายกันได้นะคะ ประกาศอีกชุดหนึ่งเนี่ยก็จะพูดถึง คนที่แต่งตัว เป็นทหารนะคะอย่างเช่นว่าใส่เสื้อของกองกำลังพันธมิตรโกก้างนะแต่ไปข่มขู่ รีบทรัพย์นะคะรีบไถปล้นราษฎรนะคะ ถ้าจับได้เนี่ยมีโทษถึงประหารชีวิตนะคะ อันนี้ก็เขาก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดกับระเบียบของ ทหารนะคะ แล้วประกาศชุดนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะก็คือ ใกล้จะถึงวันตรุษจีนแล้วนะคะวันตรุษจีนก็คือวันที่10กุมภาพันธ์นะให้งดจัดงานที่มีคนเข้าร่วม100คนขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าภาคเอกชนเนี่ยจะจัดเนี่ยก็จัดได้นะแต่ต้องระวังเรื่องของความปลอดภัยนะ ส่วนเรื่องการเกณฑ์ทหารนะคะที่มีผู้ชมถามเข้ามานะคะเท่าที่ดิฉันไปหาข้อมูลดูนะคะ มีทหารนายหนึ่งที่ชื่อว่าจูยี่เซินหลักการในการเกณฑ์ทหารเนี่ยเขาจะเกณฑ์ทหารเฉพาะในพื้นที่ที่เขาปกครองนะซึ่งเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ผิดถูกไหมเพราะทุกคนเนี่ยก็ต้องเสียสละออกมาปกป้องเพื่อจะช่วยการรักษาพื้นที่ของตัวเองนะไม่อย่างนั้นนะก็จะโดนชาติพันธุ์พม่าเนี่ยมากดขี่อีกนะคะและเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ในการเกณฑ์ทหารนะคะอย่างเช่นคนที่แต่งงานมีครอบครัวไม่รับนะคนที่เป็นลูกคนเดียวเนี่ยไม่ต้องเกณฑ์นะ คนพิการก็ไม่ต้องนะคะ ส่วนเรื่องเกณฑ์ทหารเด็กนะคะที่มีข่าวลือว่ากองกำลังพันธมิตรโกก้างเนี่ยไปจับเด็กอายุ9ขวบ10ขวบนะคะมาเป็นทหารเด็กนะอันนั้นเขาอธิบายอย่างนี้นะคะว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็มีลูกชาย2คนนะคะคนหนึ่งอายุ14อีกคนหนึ่ง9ขวบนะคะแต่เขาก็จะส่งลูกชายของเขาเนี่ย ไปเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารนะคะซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยก็จะเป็นของ กองกำลังพันธมิตรโกก้างนะคะเขาไม่ได้เปิดเผยว่าอยู่ตรงไหนนะคะแต่ เขาบอกเฉพาะว่าเป็นโรงเรียนที่ได้รับมาตรฐานนะคะมีการจ้างบุคลากรที่มีคุณภาพ จบระดับการศึกษาสูงนะคะมาสอนนะคะแล้วก็มีการฝึกอบรมเด็กๆนะตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แต่เด็กพวกนี้คือไม่ได้เอาไปสู้รบในภาคสนามนะคะแค่เป็นการฝึกแล้วก็เตรียมการไว้นะคะ สิ่งที่เขาพูดก็ถูกนะคะเพราะว่าถ้าคุณอยู่ในประเทศแบบนั้นนะคะทุกคนก็ต้อง เตรียมพร้อมเสมอนะคะอย่างภาพนี้นะคะที่มีทหารหญิงเนี่ยจะต้องไปฝึกยิงปืนนะคะ ดิฉันจำได้ว่าสมัยที่30 ปีที่แล้วนะคะตอนที่ดิฉันไปเรียนมัธยมปลายที่ไต้หวันน่ะ ไต้หวันเขาก็มีหลักสูตรให้ นักเรียนหญิงทุกคนเนี่ยจะต้องไปฝึกยิงปืนด้วยนะคะดิฉันก็เคยไปยิงนะคะคือเรา พอใกล้จะจบเนี่ยม.ปลายนะคะเขาจะส่งนักเรียนทุกคนนะคะ ไปที่ฐานปฏิบัติการของทหารนะคะแล้วก็ไปฝึกยิงปืนก่อนนะคะก็จะสอนเราเนี่ยว่าท่ายิงปืนยิงยังไงนะคะก็คือยิงท่านี้แหละนะจำได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะก็จะมี เขาเรียกว่าเป้าให้เราหรือเปล่าไปยิงเข้าไปนะคะแล้วก็ดูว่าเรายิงถูกเป้ากี่นัดนะคะเราก็จะให้คะแนนนะคะ ก็คือถ้าคุณอยู่ในประเทศแบบนั้นอ่ะคุณต้องฝึกไว้นะคะมันไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ ส่วน ผู้ชายนะคะถ้าอยู่ในไต้หวันเนี่ยทุกคนจะต้องไปเกณฑ์ทหารนะคะ2 ปีอันนี้ก็จะเป็นภาคบังคับเลยนะคะ เพราะเขาก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เมืองจีนน่ะจะมาโจมตีไต้หวันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย